ครับผมก็สวัสดีครับ แฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมเป็น BENZ w สองศูนย์ห้านะครับ w สองศูนย์ห้า อาการเดี๋ยวมาดูอาการกัน นะครับ นี่ครับ สตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามา ขาบอก วิทยุมันไม่ดังไม่มีเสียงเลยนะครับ ไม่มีเสียง สักนิดเลยนะครับเปิดเร่งสุดก็ไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวเราเปิดละ ให้ดูนะขึ้น เร่ง volume volume เร่ง volume ก็ไม่มีเสียงเลยเงียบทั้งคันนะครับเนี่ยครับ เร่งกันสุดแล้ว นะครับ เนี่ยเปิดเสียงก็ไม่มี volume เสียงไม่ออกเลยนะครับเนี่ยเราเปลี่ยนขึ้นดู นะ ไม่มีเสียงเลยครับ เงียบ นะครับอาการนี้นะครับ ที่เข้ามาเช็คนะครับ เนี่ย อาการนี้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวเอาคอมจับดูครับ ว่า มีอะไรโชว์ไหมนะครับ เบื้องต้นนะครับ โอเคครับ เอาคอมมาจับดูกัน โอเคครับทุกคน คอมก็ฟ้องไปที่ตัว Sound System ก็จะอยู่ด้านหลังรถ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านหลังรถข้างๆนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวซาวนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ ซาวจะทำหน้าที่คุมพวกลำโพงนะครับ ก็เปิดมาเจอตัวนี้เลยครับ เนี่ยน้ำเต็มท้ายรถเลยนะครับ แล้วอย่างนี้ก็เสี่ยงที่ซาวจะโดนน้ำเข้านะครับ เนี่ย sound system นะครับจะอยู่ข้างหลังนะครับตัวคุมลำโพงคุมเสียงนะครับ
นี่ครับตัว Sound System ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับจะอยู่ด้านหลัง ปลั๊กตัวนี้นะครับ Sound System ก็เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติไหมนะครับ เพราะว่าในรถนี่น้ำมีรอยน้ำลงนะครับ น้ำเต็มเลยครับรถท้ายรถ <laughs> ผมเรียกว่าเลี้ยงปลานะครับ โอเคเดี๋ยวเราแกะออกมาดูกันว่า ผมว่าเสี่ยงน้ำเข้ามากนะครับถ้าน้ำรั่วเข้ามาอย่างนี้นะครับอันตรายนะครับเดี๋ยวแกะดูครับ นี่ไงครับนี่ไงครับ นี่ไงนี่ยังไงล่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับดูครับ นี่ครับ โอ้โหคราบน้ำเต็มเลยครับทุกคน เนี่ยดูคราบ โอ้ยอย่างนี้มันก็ไม่ดังนะครับ ถึงว่าในคอมมันฟ้องมานะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูกัน เดี๋ยวลองทำความสะอาดให้ลูกค้าดูก่อนครับ ถ้ามันโชคดีก็อาจจะได้ครับถ้าโชคไม่ดีก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ เบื้องต้นเราเราไปแกะล้างก่อนครับ ไปครับ มาครับ แกะดูกันนะครับ ยับขนาดไหนนะครับ จะรอดไหมนะครับ มาดูกัน มาครับ ดูพร้อมๆกัน นี่ครับ ดูครับ ครับ แกะดู ครับ อุ้ย น่าจะเข้าตรงปลั๊กเฉยๆครับ น่าจะยังไม่เยอะนะครับ น่าจะพอล้างได้นะครับ คิดว่าน่าจะพอล้างได้ นะครับ ก็เดี๋ยวไปล้างดูก่อนนะครับ โอเค ยังไม่เยอะมากครับ ไอ ซี ยังไม่ไหม้นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ลูกค้าดูก่อนครับ โอเคครับ มาครับ มาล้างกันครับ ได้น้ำยามาแล้ว มาล้างทำความสะอาดกันครับ นี่คราบ เผื่อมันหายนะครับ เผื่อมันได้นะครับ ล้างให้ลูกค้าดูก่อน ถ้าได้ก็โชคดีครับ ถ้าไม่ได้ก็โชคร้ายนะครับ มาล้างกัน โอเคครับทุกคนล้างให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะครับ พวกเครื่องสะอาดแล้ว สะอาดเก็บเลยนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราใส่น็อต ใส่น็อตข้างหลังแล้ว ไปลองใส่ดูครับ ว่า เสียงจะออกไหม <laughs> ไปครับ เดี๋ยวประกอบกัน เดี๋ยวไปลองใส่ดูครับ
ก็เจอบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าตัวนี้พังก็ เสียงก็จะไม่ค่อยออกนะครับถ้าตัว sound system ก็ทำหน้าที่คุมนะครับ กระจายเสียง นะครับ
มาครับ มาลองใส่ test ดูนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอเค ใส่เลย เนี่ยน้ำก็ปล่อยออก เรียบร้อยนะครับ น้ำแห้งๆแล้ว ปล่อยออกให้แล้ว ลองใส่ test ดูก่อน ครับ พอยึดน็อต มันไม่ดังก็คงต้องถอดเปลี่ยนนะครับ แจ้งเปลี่ยน ใส่ test ใส่ test เรียบร้อย เดี๋ยวไป test ดูกันครับไปดูเสียงกัน
มาครับ test กัน สตาร์ทเครื่อง
ใช่ว่า นักร้องสมัครเล่นนะครับได้รับรางวัลพระพิฆเนศทอง
โอ้ย ดังเลยครับ นี่ครับ
พระราชทานถึงสองครั้งสองครา
เสียงออกเลยนะครับตอนนี้
ซึ่งมันไม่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 ง่ายเลยครับ ถ้าไม่ดีจริงๆไม่เด่นจริงๆเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีทางได้นะครับเพราะว่า
นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนครับแค่ล้างเฉยๆนะครับ
คนส่งก็ไม่รู้ว่าใครส่ง ไม่มีตัวตนนะครับก็ส่งไป
ดังครับตอนนี้ ตอนนี้เสียงออก
ได้รับรางวัลถึงสองครั้งสองครา
เดี๋ยวเปลี่ยนขึ้นดู
สวัสดีครับอาจารย์นายแพทย์นายแพทย์ปิติพงศ์วัชราครับ
นี่ครับ เสียงออกเลย
สวัสดีครับอาจารย์เกรียงศักดิ์ครับ
โอ้เปิดเพลงตอนนี้
รักษามาตรฐานได้ดีผมเชื่อว่าถ้า
นี่ครับ เสียงออกแล้ว
สวัสดีครับ
เรียบร้อยครับ ล้างไปนะครับ
สวัสดีครับ
โชคดีครับที่ล้างได้นะครับ
บางที
อ่าสวัสดีครับ
แต่ต้องบอกลูกค้าไป
เขาไม่ยอมพูด
ไปแก้ตัวที่ น้ำเข้าก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ลงไปอีกครับ ข้างหลังนะครับ ครับผม ก็โอเคครับทุกคน จบไปนะครับสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้ <laughs> ก็โชคดีนะครับ ที่พอล้างได้นะครับ ถ้าล้างไม่ได้นี่งานใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็แพงเหมือนกันครับ หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ตัว Sound System เนี่ย โชคดีที่ล้างได้นะครับ ก็เสียแค่ค่าแรงไป ค่าแรงก็ ไม่น่าจะเกิน สามพัน ครับ สองสามพัน เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย ก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจBunRaiYonนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ